สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านระแวงจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปกับเมืองโบราณยะรัง ติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของเมืองโบราณยะรังนะคะ ก็คือเมืองโบราณยะรังเป็นเมืองในช่วงประวัติศาสตร์ตอนต้น ก็คือราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด โดยเป็นเมืองที่พบหลักฐานเกี่ยวกับทั้งพุทธศาสนา แล้วก็ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู จากนั้นใช่ไหมคะ เมืองก็ค่อยๆเสื่อมความนิยมลง แล้วก็กลับมา มีการมาอยู่อาศัยอีกครั้งในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ก็คือในสมัยอยุธยารัตนโกสินทร์ จากหลักฐานที่พบก็คือสามารถแบ่งเมืองได้เป็นสามกลุ่ม ก็คือเหนือสุดก็คือจะเป็นบ้านปะแว แล้วก็ตรงกลางถัดมาก็คือที่ที่เราอยู่ก็จะเป็นบ้านจาเละ แล้วลงมาทางใต้ก็จะเป็นบ้านวัด โดยทั้งหมดเนี่ยเราเจอโบราณสถานอะมากกว่า สามสิบ แห่ง
ทราบว่าได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เมื่อปี พ.ศ. ใดคะ
ก็คือเดิมเมืองโบราณยะรังก็คือเป็นที่สนใจของอ่าเป็น อ่าเป็นนักวิชาการชาวต่างประเทศก็คือเขาเริ่มมาสนใจก่อนตัวเมืองเนี่ยว่าที่นี่คือที่เดียวกับลังกาสุกะไหมอะไรประมาณนี้แล้วต่อมาก็คือกรมศิลป์ได้เข้ามาทำการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วก็ดำเนินงานทางโบราณคดีเรื่อยมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เริ่มมีการขุดค้นทางโบราณคดีแล้วก็พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้จนถึงปัจจุบัน
นักท่องเที่ยวสนใจมาเยี่ยมชมติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็คือที่เมืองโบราณยะรังนี่ก็คือเราจะเปิดให้บริการทุกวันเลย โดยเฉพาะแล้วก็จะในเวลาราชการก็คือจะมีคนนำชมให้มี มีบริการนำแบบอธิบายเกี่ยวกับเมืองโบราณยะรังในเวลาราชการแล้วก็ทุกวัน แต่ว่าถ้าข้อมูลเพิ่มเติมสนใจก็คือสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา
อย่าลืมมาเที่ยวเมืองโบราณยะรังของเราด้วยนะคะ ที เอส ซี The Best History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านระแวง ขอบคุณค่ะ